ครับเป็นภาพยนตร์ไทยแนวอินดี้สไตล์อีสานเขาว่าอย่างนั้นนะครับเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดอุบลราชธานี
อา ค่ะ
เรื่องที่เรานำมาพูดคุยกันในวันพุธที่ผ่านมานะครับอังคารที่ผ่านมาเนี่ยมนต์รักขุมคำ
ค่ะ อืม เห็นบอกว่า
เข้าโรงฉายเมื่อวานนี้เป็นวันแรกนะครับ
ใช่ค่ะ ที่โรงภาพยนตร์เนวาดานะคะ ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี ทีมงานภาพยนตร์เรื่องมนต์รักขุมคำเนี่ยแหละค่ะ นำโดยนายเทคนิคเรืองแสนนะคะ ผู้อำนวยการสร้าง นายสุรศรีผาธรรม ผู้กำกับภาพยนตร์ พร้อมกับบรรดานักแสดงค่ะ มาร่วมในงานเปิดตัวนะคะ และการเปิดฉายรอบสื่อมวลชนนะคะ
ครับ
โดยได้รับความสนใจจากสื่อมวลชนเข้าชมอย่างคับคั่งค่ะ
อ่าฮะ คือภาพยนตร์มนต์รักขุมคำเนี่ยนะครับเขาบอกว่าเป็นภาพยนตร์แนวอินดี้ที่สร้างความด้วยความตั้งใจที่จะประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยว
ค่ะ
หลายๆอย่างนะครับออย่างเช่นภูค้องคำ
ค่ะ
ร้อยเก้าสาวเฉลียงนะครับและก็แหล่งท่องเที่ยวต่างๆในอำเภอกุดข้าวปุ้นของจังหวัดอุบลราชธานีพร้อมกับสอดแทรกวิถีชีวิตที่น่ารักของชาวอีสานซึ่งมีกำหนดเข้าฉายทุกโรงภาพยนตร์ในภาคอีสานตั้งแต่วันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เป็นต้นไปนะครับอันนี้ก็คือบรรยากาศที่ชมภาพยนตร์เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับไปฟังเสียงคนที่ดูหนังเรื่องนี้กันครับ
ค่ะ
อย่างน้อยก็คือสถานที่ท่องเที่ยวที่หลายๆท่านไปดูแล้วเพิ่งจะรู้ว่ามันมีอยู่ในจังหวัดอุบลจริงหรือไม่นะครับความสวยๆอย่างนี้นะครับถ้าหากท่านไม่มาดูหนังเรื่องนี้ท่านจะไม่รู้เลยว่าแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญและก็ดูดีและก็มีความหมายนะครับอยู่ที่จังหวัดอุบลก็ยังมีเช่นเดียวกันนะครับและก็สิ่งหนึ่งก็คือขนบธรรมเนียมประเพณีของชาวอีสานนะครับสิ่งนี้แหละถือว่าเป็นเป็นจุดขายของหนังเรื่องนี้เช่นเดียวกันนะครับ คำพูดสวยๆ พฤติกรรมหรือว่าลักษณะท่าทางของตัวละครน่ารักน่ารักนะครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งนะครับที่อยากเชิญชวนพี่น้องชาวจังหวัดอุบลและจังหวัดใกล้เคียงรวมถึงทั่วประเทศนะครับเข้ามาร่วมชมร่วมดูนะครับและท่านจะได้รู้ว่า หนังมนต์รักขุมคำนี้นะครับฉายถ่ายทอดเรื่องขนบธรรมเนียมประเพณีรวมถึงเรื่องราวต่างๆได้ดีขนาดไหนนะครับไปดูมาแล้วนะครับรับรองว่าท่านมีความสุขแน่นอน
เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่สนุกสนานเรื่องนึงนะคะ แล้วก็ทำให้เราได้รู้ถึงแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่นะคะ ที่ขุมคำใช่ไหมคะ แล้วก็ทำให้เราเห็นความสามารถของเด็กๆนักเรียนนะคะ แล้วก็ครูที่ที่มีทักษะด้านการแสดงนะคะ ก็อยากให้ ประชาชนนะคะ พี่น้องชาวอุบลค่ะ ก็มาเชียร์แล้วก็ให้กำลังใจกับ คณะทีมงานที่ทำหนังเรื่องนี้ด้วยนะคะ อย่าลืมติดตามชมนะคะ ก็ถ้าว่างนะคะ ก็แวะมาชมได้ค่ะ ที่โรงภาพยนตร์ทุกแห่งค่ะ
ก็รู้สึกว่ามี รู้สึกว่ามีพวกครูพวกชาวบ้านได้ร่วมมือกัน ทำเพื่อหมู่บ้านพัฒนาหมู่บ้านครับแล้วก็ได้มุกขำๆจากเด็กๆด้วยครับ
ครับเห็นว่ามีแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดอุบลด้วย
ใช่ใช่ครับที่ภูอะไรนะภู
ภูคลองคำ
ภูคลองคำครับภูคลองคำที่ขุดข้าวปุ้นครับ
ครับ
ตอนนี้ผมก็เป็นคนอุบลเนาะไม่รู้เลยว่ามีจุดนี้ด้วย ไม่ค่อยได้ไปเที่ยวฝั่งนู้นด้วยอย่างเงี้ย
เห็นว่าเป็นประโยชน์ไหมครับสำหรับการมีหนังที่ประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวแบบนี้ให้คนอุบล
ผมว่าก็ถือว่าโอเคนะครับก็มันได้ ถ่ายทอด แหล่งท่องเที่ยวให้คนอื่นได้รู้จักด้วยอย่างเงี้ยครับ
ที่บอกนะครับว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยต้องการนำเสนอในเรื่องของแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดอุบลราชธานีนะครับโดยนักแสดงนำเนี่ยนะครับเห็นบอกว่า
ใช่ค่ะ
ใครที่ทำอาชีพนั้นอยู่แล้วเนี่ยก็แสดงเป็นอาชีพนั้นนะครับผู้ใหญ่บ้านก็แสดงเป็นผู้ใหญ่บ้าน
อืม อืม
นายอำเภอก็แสดงเป็นนายอำเภอนะครับคือตัวจริงมาแสดงเป็นตัว
เป็น คือว่าจะได้ถ่ายทอดออกมาได้แบบสมบทบาทนั่นเอง
ตัวในหนัง
โดยเฉพาะ
ครูก็แสดงเป็นครูนะ
ปีนี้นะคะ จังหวัดอุบลเราก็ส่งเสริมในเรื่องของการท่องเที่ยว อา
อ่าโดยเฉพาะการท่องเที่ยวเชิญคุณผู้หญิงมาเที่ยวด้วยนะครับ
อา <chuckles> ค่ะ
แหล่งท่องเที่ยวหลายๆอย่างเนี่ยนะครับอย่างภูค้องคำเนี่ยผมก็ยังไม่เคยไป
ยังไม่เคยไปเหมือนกันนะคะคุณผู้ชม
อ่านะครับ ต้องไปหาโอกาสไปดูหนังเรื่องนี้ก่อน
ค่ะ
จะได้ไปถูกนะครับแล้วก็ร้อยเก้าสาวสกีเหลืองต่างๆนานาเนี่ยนะครับอ่ะไปชมกันได้นะครับอ่าตอนนี้เนี่ยเข้าโรงฉายทุกโรงภาพยนตร์ในภาคอีสานก่อนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วถ้าหนังดังยังไงแล้วเนี่ยนะครับภาคอื่นๆค่อยว่ากันอีกที
ค่ะ
นะครับฝากเรื่องนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยแล้วกัน
ค่ะ เก้าจังหวัดอีสานตอนล่างของเราต้องไปดูนะคะไปร่วมให้กำลังใจนะคะสำหรับภาพยนตร์ที่ทำในจังหวัดอุบลราชธานีเองค่ะ
นะฮะ อ่าฮะ ครับ มนรักขุมคำ
ค่ะ
อ่า